ครูไพบูลย์อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ ครูไพบูลย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมครูไพบูลย์ก่อนอื่นคือต้องบอกว่าครูไพบูลย์จะจะครับหรือจะค้าดีครับวันนี้
<laughs> ได้หมดค่ะ
ได้หมดเลยนะคะ
ครับหรือขาได้หมดเลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราก็แบบสนุกสนานกันไปเนาะแบบไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นทางการอะไรมากมายนักนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ ก็ต้อนรับนะฮะครูไพบูลย์แสงเดือนนะครับ เข้าสู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ กับทาง หนึ่งร้อยสามจุดห้า สถานีลูกทุ่งจังหวัดลำปางนะครับ อยู่กับอาร์มนวพลนะฮะก็จะเป็นคนสัมภาษณ์พูดคุยนี่แหละนะครับอ่า
สวัสดีครับพี่ดีเจอาร์มครับผม
ครับผม โอเคนะฮะครูไพบูลย์ครับ ช่วงนี้งานแน่นเลยนี่
ก็มีบ้างฮะก็ไปเรื่อยๆก็เราทั้งงานเรามีขายของด้วยเรามีออนไลน์เรามีถ่ายงานแล้วก็มีรายการทีวีด้วยฮะ
อ่า ครับอ่าโอเคนะฮะก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวของเพลงใหม่ๆที่เพิ่งจะปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวย้อนถามครูไพบูลย์นิดหนึ่งนะครับว่าเอ่อครูครูไพบูลย์ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นครูนั่นแหละ
ได้
แล้วก็มาทำค่ายเพลงนะฮะอยากทราบว่าที่มาของการการสร้างค่ายเพลงจวดจ้าสตูดิโอเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับครูครับเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ฮะที่จริงเนี่ยการทำค่ายเพลงเนี่ยผมมาทำมานานแล้วแหละทำตั้งแต่สมัยเรียนเรียนมัธยมเรียนมหาลัยเริ่มชอบเริ่มหาวิธีการทำเพลงและเริ่มอยากเล่นเพลงพอเรียนมหาลัยก็ประมาณปีสามปีสี่เริ่มทำเพลงเอง
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
เริ่มทำอ่ามันเป็นยุคแผ่นซีดีก่อนยุคสุดท้ายเลยแหละที่ที่ผมทำแล้วไปเล่ขายตามตลาดนัดตามคลองถมเอ่อถนนคนเดินแบบทำมาเป็นพันแผ่นแต่มันก็ไม่ได้ขายได้หรอกเพราะเขาไม่ได้รู้จักเราทำเองทั้งหมดเลยตั้งแต่การออกแบบการเรียบเรียงดนตรีการแต่งเพลงแล้วก็ไปขายเองแล้วก็ฟังอีกด้วย
อืมอืม อืม ครับ อืมนะฮะ
ก็เริ่มชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มาทำเองทำเริ่มทำตัวเองแล้วมันมันก็ไม่ได้ดังก็ไม่มันเป็นช่วงช่วงยุคสุดท้ายของแผ่นซีดีแล้วมาเป็น YouTube
อืม
ในช่วงประมาณปีห้าหก ห้าห้าห้าหกคือปีที่ผมเรียนมหาลัยจะจบแล้วก็มาฝึกฝึกงานก็เริ่มมากลับมาอยู่ที่บ้านมาฝึกสอน
ครับ
ช่วงนั้นก็ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีก็กำลังเป็นวัยรุ่นอยู่
อา
ก็ก็ยังมีไฟ
ครับ
ก็ทำเป็นโฮมสเตย์ที่บ้านก็เก็บเล็กผสมน้อยหาเงินจากการเล่นดนตรีร้องเพลงกลางคืนอะไรเงี้ยก็มาเก็บซื้ออุปกรณ์ทำเพลง
อืม
ทำเป็นโฮมสตูดิโอเล็กๆที่บ้าน
ครับ
พอเรียนจบจบมหาลัยจบราชภัฏนะฮะผมก็บรรจุสอบบรรจุได้ในปีห้าเจ็ดก็เริ่มมีงบนิดหน่อยก็เริ่มทำบ้านเป็นห้องอัดเล็กๆเป็นโฮมสตูดิโอเหมือนเดิม
อืม ครับ
แล้วก็เริ่มเด็กๆน้องๆแถวบ้านนั่นแหละฮะมาปั้นมาทำเพลงตอนนั้นก็อยู่ ทำหลายคนอยู่ก็เป็นสิบนั่นแหละเด็กๆใครที่ว่างก็มาทำพาทำ cover บ้างพาทำเพลงบ้างจนได้ได้ได้มาเจอ
อะฮะ
น้องๆที่ที่มาร่วมทำงานด้วยกันหลายคนน้องเนมน้องกระต่ายอะไรเงี้ยเราก็ได้ทำเพลง
ครับ อืม ๆ
มาเรื่อยๆแล้วก็การตอบรับก็ดีมากจนในปีหกหนึ่งผมก็เลยลาออกจากราชการ เพื่อที่จะมาจัดตั้งเป็นบริษัททำเป็นค่ายเพลงจวดจ้าสตูดิโอ
อืมๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นเราก็มีจวดจ้าสตูดิโอหรือจวดจ้าโปรดักชั่นเฮาส์จำกัดในนามบริษัทตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
อืม
เป็นต้นมาเลย
ครับ คืออยากทราบอย่างงี้ว่า <tsk> ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ คือกระแสของ Social ค่อนข้างจะเริ่มที่จะมาแรงแล้วนะครับ โดยเฉพาะเพลงแบบ Indie พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เริ่มมาแล้วแหละ ตอนนั้นเนี่ยครูเคยคาดหวังไหมว่า ศิลปินในค่ายเนี่ย ตอนนั้นแบบจะต้องดังแบบเพลงจะต้องติด อะไรเงี้ย ณ เวลานั้นน่ะครับ
ไม่ฮะไม่เคยคาดหวังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
เออ
ต้องทำค่ายเพลงที่ศิลปินดังเขาทำเป็นการรับงานการจัดการคิวงานทำเพลงไม่รู้เลยเพราะตอนนั้นเราทำเพราะเราชอบเราทำเป็นช่วงเวลาว่างหลังเลิกเรียนหรือว่าช่วงที่เราว่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยพาเด็กๆมาทำกันเพราะตอนที่อยู่โรงเรียนนะตอนที่เป็นครู
เออๆ ครับ อืม
เราพาเด็กทำหนังสั้นทำเพลงประกวดทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับ
อืม
สื่อมัลติมีเดีย อย่างเงี้ยเราทำแล้วเผอิญว่าเราและเด็กของผมเรามีความสามารถแล้วเราพยายามทำจนชนะระดับประเทศบ้างระดับจังหวัดระดับภาคจนทุกๆปีเราได้มารับรางวัลเกี่ยวกับการทำสื่อทำหนังสั้นละครทำเพลงเกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับดนตรีจะได้หมดเลย
ครับ โอ้ ครับ
แล้วเด็กๆเขาก็ได้ฝึกไปด้วยแล้วก็ได้ทำจนรู้สึกว่าวันหนึ่งโซเชียล มันเริ่มมีอิทธิพลก็คือ YouTube
อืม
คนช่วงนั้นคนดู YouTube เยอะ
ครับ
แล้วเขาไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยเขาสนใจดูคอนเทนต์ที่มันเป็นเพลงแล้วก็คอนเทนต์ที่ที่อยู่ใน YouTube ตอนนั้น YouTube Fever ยุคเมื่อปีตั้งแต่ปี
อืม
ผมจำได้นะปีหกสิบเป็นต้นไปตอนนั้นเริ่มเริ่ม
ครับ อาๆ
YouTube ผมเริ่มดีแล้วเริ่มทำเพลง cover คนก็ฟังเอาใครมาทำก็ฟังก็ฟังวิวไปดีมาก
อืม อืม อืม
เป็นยุคที่เพลงลูกทุ่งอินดี้เริ่มเริ่มมีบทบาทมากในในช่วงนั้นก็เลยทำให้เรามีมีโอกาสได้พาเด็กๆเติบโตในช่วงนั้นแล้วก็มีกระแสและมีเพลงดัง
ครับ
แล้วก็มีงานคอนเสิร์ตจนทุกวันนี้ที่เด็กๆก็ต่างเติบโตแล้วก็มีงานคอนเสิร์ตของตัวเองครับ
อืม ๆ ๆ ครับ อืม เอาอย่างงี้ดีกว่า ครู อันเนี้ย เอ่อ ตัว ตัวอาร์มเองก็สงสัยมากเลยเนี่ย กงยูเมืองไทยเนี่ย
ใช่
ฉายาเนี้ยมัน มันได้มายังไงก่อนนะ ครู <chuckles> เออ แล้วรู้สึกไงกับฉายาเนี้ย
แบบงงๆเลยฮะพี่อาม
เออ มัน มันก
ตอนแรกไม่รู้เลยว่ากงยูคือใครทำไมเขาไปเปรียบเทียบกับ
<chuckles> ผมก็ไม่รู้จัก
ใช่ใช่แต่เราเคยดูหนังเขาในไงอ๋อแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราไม่ได้เหมือนแต่ในเมื่อ
<chuckles> อืม
เอฟ ซี หรือคนที่เขาดูเขาอยากเปรียบเทียบเพื่อเพื่ออยากให้มันดูมี มันเป็น react ของคนดูอ่ะเขาเขาอยากเห็นว่าเฮ้ยเปรียบเทียบแล้วมันสนุกแล้วมันมีความสุขเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าเราก็โอเคค่ะได้เลยแล้วแต่จะให้เราล่าสุดเป็นกงยูเป็นคนโน้นคนนี้
ครับ <chuckles>
แล้วแล้วเราก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะว่าใครจะให้เราเป็นอะไรแล้วแต่มุมมองเราก็มีความสุขแล้วก็เรามอบความสุขให้เขาจนล่าสุดมาเป็นมาดามบูลย์นี่ที่เป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยไปตอนนี้ก็น่าจะแสนกว่าวิวแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ ก็ ก็อย่างที่ว่าเนาะ คือครูเองเนี่ยก็มีแบบเขาเรียกว่าฝ่าประเด็น drama อะไรต่างๆมาหลายเรื่องราวมากนะครับ จนมากระทั่งมาช่วงนะฮะ
ใช่
ช่วงนี้เลยที่เห็นครูจู่ๆแบบเอาชุดผู้หญิงมาสวมใส่แต่งหน้าทำผมเป็นแบบเป็นสาวเลยอะตอนเนี้ยนะมาสร้างความบันเทิงให้คนดูนะครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เริ่มคิดที่จะแต่งตัวแบบเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงตัดสินใจพลิกโฉมนี้ขึ้นมาครับ
ตอนแรกนะฮะเราเราคุยกับเพื่อนๆผมอ่ะไม่ได้ทำงานละทำเพลงไปมันก็นักร้องเราก็ไม่ได้มีกระแสเพลงมันก็ค่อนข้างทำยาก
ครับ อืม
ลงทุนแต่ไม่ค่อยได้กำไรจากการสร้างเพลง
ครับ
ก็เลยเฮ้ยงั้นมาทำขายของออนไลน์กับเพื่อนเรามาทำเพื่อนก็มาชวนทำตอนแรกก็ไม่เอาหรอกเขาก็บังคับให้ทำนู่นนี่ที่เราไม่ชอบมันไม่ใช่แนวเรามันมันก็เลยแบบไม่สำเร็จสักที
อ๋อ ครับ
จนวันหนึ่งเพื่อนบอกว่าเธอเรามาทำตัวนี้กันทำครีมกันแดดจูออนซึ่งมันใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายคือต้องอ่อนโยนเธอต้องเปลี่ยนตั้งแต่การใส่เสื้อผ้าก็เริ่มเอาชุดเสื้อผ้าผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงเขาจะใส่แบบเซ็กซี่หน่อยมีการโชว์สรีระแล้วเราให้เราใส่เริ่มจากเอาเสื้อผ้าเขาแหละมาใส่เอาเสื้อผ้าเพื่อนแหละมาใส่ก่อนแล้วก็ทาครีมทำรีวิวทำอะไรไปก็เลยคนคนชอบคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันดีนะมันโอเคแล้ว
อือ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ อืม
ไม่ใช่ครูไพบูลย์เหมือนเดิมแล้วเป็นเป็นเจ๊บูลดูอ่อนโยนดูมีความสุขเพราะเวลาเราใส่ชุดแต่งหญิงแต่งตัวแล้วคอนเทนต์เรามันคือแบบไม่ได้เลิศหรูอะไรเราอยู่กลางแจ้งอยู่กับแดดท้องไร่ท้องนา
เออ ครับ
แบกสอบข้าว
<chuckles> เห็นอยู่
ขับรถไถ
เออ <chuckles>
มันก็เลยดูดูแบบตลกดูเขาไม่เครียดอ่ะเขาดูแล้วอุ๊ยจากที่ดูประเด็นอื่นเครียดมามาเจอต้าบุญมาเจอครูไพบูลย์ละฉันไม่เครียดละฉันสนุกอะไรประมาณนี้
อืม ครับ <chuckles> ครับ
เราก็เลยโอเคถ้างั้นเราก็เริ่มทำบ่อยๆจนจนรู้สึกว่าหรือเราต้องเป็นแบบนี้ไหมแล้วเรามีความสุขไหมล่ะก็ถามตัวเองก่อน
อืม อืม
อ่ะในเมื่อเรามีความสุขคนดูมีความสุข
ครับ
เราก็เป็นได้นี่มันไม่จำกัดว่าต้องเป็นเพศไหนที่ต้องแต่งหญิงได้เราอาจจะเป็นผู้ชายที่แต่งหญิงหรือเราอาจจะเป็นผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงก็ได้
อาเออ ครับ
ประมาณนี้ฮะก็เลยได้เกิดการเป็นมาดามบูลย์นี่ขึ้นมาและ character นี้มันรู้สึกว่า มันมันมัน success แบบมันรู้สึก มันรู้สึกดีตั้งแต่เราได้ทำ
ครับ
มีเสด็จจากการแล้วก็มีความสุขกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงผู้ชายมีครบหมดอะ
<chuckles>
LGBTQ เราเราคบกันเป็นเพื่อนอยู่ในแก๊งของเรามีหมดเราก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่ได้อายที่เป็นแบบนี้เพราะเพื่อนฉันก็เป็นเพื่อนฉันก็รักชายรักชายก็มีหญิงรักหญิงก็มีเราเราไม่ปิดกั้นกันเนี่ยมันก็เป็นได้ทุกอย่างเพราะทุกคนล้วนแล้วแต่หาความสุขและความสบายใจให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่นะครับยาม
ครับ อา อืม อืม ครับ แต่ก็ยืนยันว่า คืออันนั้นคือบุคลิ เอ่อ เป็นคาแรกเตอร์เฉย ๆ เป็น เป็นเหมือนแบบคอนเซปต์เฉย ๆ ที่ ที่สร้างขึ้นมา แต่ตัวตนจริง ๆ คือยังชอบผู้หญิงอยู่ใช่ไหมครับ?
ตอนตอนนี้ถามว่ายังชอบไหมเรายังไม่เลือกเพราะว่า
<chuckles> ครับ
เราขอทำงานแล้วก็
ครับ
ทำบทบาทหน้าที่ตัวนี้ให้มันดีที่สุดก่อนครับ
อา ได้เลย ได้เลย ทีนี้มาถึงเรื่องเพลง มาถึงเรื่องเพลง มาดามบูลย์นี่ เอ่อ ที่มาที่ไปของเพลงนี้ก็คือเกิดจาก จากอะไรครับ?
เอ่อเกิดจากคอนเซ็ปต์นี่แหละคอนเซ็ปต์อ่ากันแดดจูออนแล้วก็ความอยากเป็นมาดามอยากเป็นกระเทยไทยบ้าน
อืม ๆ อือ ๆ ๆ อ้อ อ้อ ครับ
ภาษาอีสานเขาจะเมื่อก่อนนะเราหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมต้องใช้คำว่าสตรีมีไข่มีเยื่อเพราะเมื่อก่อนอ่าเพราะเมื่อก่อนการที่ผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงมันลำบากมากเราเราเรายากจนเราไม่มีเงินที่ต้องไปเสริมนมทำศัลยกรรม
เออ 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 ครับ อืม ๆ
เราก็เลยต้องแต่งได้แค่หน้าแล้วก็ใส่เสื้อผ้า
อา ครับ
แล้วก็ acting ของเราได้แค่นั้นก็เลยฉันจะเล่าเรื่องมุมนี้ที่มันน่ารักของกระเทยไทยบ้านเนี่ยให้ฟังว่าฉันเป็นแบบนี้และเราเราอะทำออกมาแบบไม่ได้เหยียดไม่ได้ดูถูกแต่เราเป็นการให้กำลังใจและเพิ่มความสุขให้กับคนดูคนฟังและเป็นกำลังใจให้
อา
LGBTQ ทุกคนด้วย
อืม ๆ
เพราะเรารักสิ่งนี้และเราก็เราก็ให้เกียรติผมมาเป็นคนมีเพื่อนแบบนี้เยอะมากแล้วชอบนะชอบเพื่อนที่เป็นกระเทย
อืม ครับ อา
สังเกตไหมฮะว่าจะจะมีเวลาผมโพสอะไรเนี่ยเพื่อนที่เป็นกระเทยจะชอบมาแชร์เราจะเน้นแบบหยอกล้อกันเพราะเมื่อก่อนตั้งแต่สมัยเรียนเลยจะชอบอยู่ด้วยกันไปเที่ยวไปดูหมอลำเต้นอาหารก็มีแต่แก๊งนางฟ้านี่แหละที่ที่ไปกับเขาแล้วแล้วเขาก็ดูแลเราอย่างดีนะเพื่อนเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ครับ อืม อืม เออ ใช่ครับ
มันน่ารัก
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่ได้ปิดกั้นและฉันก็ไม่อยู่ตรงนี้ฉันมีลูกละ
ๆ อืม
ก็ไม่เป็นไรลูกฉันก็รับได้หรือเขารับไม่ได้มันก็ไม่ได้ผิดนะเพราะว่าเราพยายามสอนให้เขาเป็นคนดีเรารับผิดชอบเขาเขารับผิดชอบต่อสังคมเราไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนเราก็เราก็เป็นอย่างอย่างที่ดีให้เขาได้
ครับ อืม
แล้วก็รักษาคุณภาพชีวิตของเขาให้มันดี
อืม
ด้วยการเนี่ยสิ่งที่เราทำก็เพื่อเขาเพื่อปากท้องเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเขา
อืม ครับ ก็พอ พอหลังจากปล่อยเพลงมาดามบูลย์นี่มาได้ไม่กี่วันนะครับ กระแสตอบรับก็ดีนะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บนะครับ เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาก็ปล่อยเพลงใหม่เป็นเพลงช้า ชื่อเพลงว่า เอาหยังไปสม นะครับ
ใช่ฮะ
ก็คืออยากทราบที่มาของเพลงเพลงนี้ครับว่า ว่ามาได้ยังไงครับสำหรับเพลงนี้
ที่จริงโปรเจกต์เอาอย่างไปสมเนี่ยมันจะมาก่อนมาดามบูดี้
ครับ อือ ๆ ๆ
แต่แต่เราเราอยากให้มาดามมาก่อนแล้วอยากได้ feel กระเทยอกหักนะฮะ
ครับ อ๋อ อา ๆ
ก็เลยเป็นมาดามแล้วมัน ทุกเรื่องราวต่อไปเนี้ยเพลงที่ที่ผมจะทำต่อไปก็จะเล่าเรื่องราวความเป็นกระเทยไทยบ้านกระเทยอกหัก
อืม
ผู้ชาย LGBTQ อกหัก
อือ ๆ
ผมอยากตอบโจทย์ในมุมนี้อยากเล่าเรื่องมุมนี้เพิ่มมากขึ้นให้คนได้รู้ว่าความรักของพวกเราก็ก็ ก็สดสวยแล้วก็ก็เสียใจด้วยทุกมุมเราจะเล่าให้ฟัง
อืม อืม
ผ่านเสียงเพลง
อืม
เพราะเมื่อก่อนก็มีก็มีหลายๆศิลปินรุ่นพี่ก็ทำให้เรียกเพลงกระเทยประท้วงเพลงอะไรต่างๆที่มันดังแล้วก็มันมันรู้สึกว่ามันสนุก
นอ้อ
เราก็เลยว่าเฮ้ยเรามีโอกาสแล้วคนยังอยากให้เราเป็นแบบนี้เราก็ถือโอกาสนี้มาเล่าเรื่องในมุมความเป็น LGBTQ ที่เป็นความรักเป็นความซื่อสัตย์เป็นความเสียใจเป็นความสนุกสนานเพราะว่า เอาตรงๆนะ LGBTQ คือผู้ที่สร้างสีสันสร้างความสุขและก็มีความสามารถเยอะมากเราต้องเราต้องยกระดับความเป็น LGBTQ
อืม
ผ่านบทเพลงนะ
อืม ครับ ก็อย่าง อย่างเอาหยังไปสมเนี่ยนะครับ อันนี้ ด เดี๋ยวให้พูดถึงเรื่องของเนื้อหาเพลงนี้สักนิดหนึ่งว่า ว่าพูดถึงอะไรบ้างในเนื้อหาเพลงเนี้ยครับ
เอาอย่างไปสมเป็นการพูดถึงที่จริงมันเป็นเพลงอกหักนี่แหละของความไม่เหมาะสมของผู้ชายที่จะแอบรัก
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งทั้งฐานะ ทั้ง ความหล่อความสวยที่มันมันไม่ไม่แมทช์กันมันมันไม่สมมันไม่คู่ควรนะครับว่าไม่คู่ควรของคนอีสานมันจะเหมือน
ครับ
อ่าคนอื่นจะจะไม่เข้าใจครับว่าเพลงเอาอย่างไปสมเอาอย่างไปสมมันแปลว่าเอาอย่างเอาอะไรไปคู่ควร
อืม
เอาอะไรไปคู่ควร แต่คำว่า ภาษาอีสานนะมันมีเสน่ห์นะ
ครับ
มันบางคำมันก็ตีความหมายได้อย่างลึกซึ้งอย่างเช่นว่าเอาอย่างไปสมเนี่ย ถ้าแปลเป็นภาคกลางเนี่ยคือ มีอะไรที่จะไปคู่ควรที่จะเหมาะสม
อืม
อ่า
ครับ
เราอาจจะ เขารวยเขาสวยเขาเลิศเขาสมบูรณ์แบบแต่เราไม่มีอะไรเรายังเป็นชาวนาเรายังรับจ้าง เราไม่คู่ควรกับเขาหรอก เราก็เหมือนดอกฟ้ากับหมาวัด อะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ ครับ ที่อย่างเงี้ย คือ คือทีเนี้ยคืออยากจะทราบว่าตอนเนี้ย คือตัวครูไพบูลย์เองเนี่ยนะครับ ก็เจอสารพัดสารเพที่จะโดนมาเรื่องของการบุลลี อะไรอย่างเงี้ย หลายสิ่งหลายอย่าง อันเนี้ยคืออยากให้ครูไพบูลย์ได้ ได้พูดถึงบ้างว่า อยากจะบอกอะไรคนที่แบบมาบุลลีเรานู่นนี่นั่นกับเรา อย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่มีอะไรเลยนอกจากขอบคุณนะครับ
ครับ
บางทีการบูลลี่มันก็มันก็ทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ
บางทีการบูลลี่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยในเรื่องไหนเราก็พัฒนาตัวเองแค่นั้น
อืม
ส่วนใครที่จะตามบูลลี่ไปตลอดชีวิต
<chuckles>
ผมว่าคงไม่มีหรอกเพราะวันหนึ่ง
ไม่มีนะ เออ คงจะเหนื่อยกันบ้างแหละ
เอ่อวันหนึ่งเขาก็
ครับ
คงเหนื่อยเขาก็เปลี่ยนแนวคิดว่าฉันก็ไม่ได้ตอบโต้ฉันก็ไม่ได้ทำร้ายสังคมฉันก็ไม่ได้ไปเอาเปรียบใครเราใช้ชีวิตในมุมของเราที่มีความสุขแล้วก็มอบความสุขให้กับ
ครับ
คนคนอื่นๆ
ครับ
ทั่วไปฮะ
อืม
มันคำว่าบูลลี่ มันอาจจะเปลี่ยนเป็น การสนับสนุนการยอมรับแล้วก็การให้กำลังใจ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณมากกว่าไม่มีคำว่า เออบอกอะไรละขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามผลงานฝากไปฟังเพลงมาดามบูลย์นี่เพลงเอาอย่างไปสมนี่แหละ
อืม ครับ
สถานะรับหลายๆเพลงที่เราสร้างมาเพราะทุกเพลงเราสร้างด้วยด้วยหัวใจ
อืม
ด้วยความตั้งใจแล้วก็อยากอยากให้เป็นผลงานดีๆที่มีคุณภาพให้ทุกคนที่รอติดตามหรือยังไม่ได้ติดตามได้ฟังกันครับ
ครับ อ่ะ เอาละ เดี๋ยวท้าย ท้ายนี้ละนะฮะ อยากให้ครูไพบูลย์ได้ฝากถึงผลงานทั้งสองเพลงนี้นะฮะ ว่าจะติดตามได้ที่ไหนฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงเชิญครับ
ได้ครับขอบคุณพี่อาร์มากครับ
ครับ
คือเพลงมาดามบูลย์นี่และทุกๆเพลงไม่ว่าจะเป็นมาดามบูลย์นี่เอายังไปสมสถานครับสามารถรับชมรับฟังได้ที่อ่า
ครับ อืม
YouTube
อืม
ไพบูลย์แสงเดือน Official อีกครั้งนะฮะ
ครับ
YouTube ไพบูลย์แสงเดือน Official และสตรีมมิ่งทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นจูอ่า Spotify Apple ทุกอย่างที่ที่อยู่ในออนไลน์สามารถเข้าไปฟังได้หมดและสามารถเล่นแผ่นเสียงใน TikTok ใน Facebook ใน ไอ จี ในทุกช่องทางได้หมดเลยทุกๆเพลงของค่ายเจจ้าสตูดิโอไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนอื่นก็เข้าไปเล่นแผ่นเสียงแล้วก็ไปฟังได้ทุกช่องทางเลยครับ
อืม โอเคนะฮะ วันนี้ขอบคุณนะฮะ ครูไพบูลย์แสงเดือนมากๆนะครับ ที่โอ้ให้แบบเหมือนให้เวลาเราอ่ะมาพูดคุยนะครับ เรื่องราวของเพลงที่ปล่อยออกมาให้ได้ฟังด้วยนะครับ
ยินดี ขอบพระคุณมากๆและยินดีมากๆครับที่ขอบพระคุณครับพี่อาร์มครับ
ครับ ครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราคงได้คุยกันใหม่เนาะ
ครับ
ครับ
ยินดีครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ครับ ครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ ครับ